ครับก็วันนี้ผม พิพัฒน์ รัชกิจประการนะครับรัฐมนตรีกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ได้รับมอบหมายจากท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ให้ส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนนะครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าชุมชนเป็นฐานรากของประเทศไทย เพราะฉะนั้น ควรจะต้องทำอย่างไรคิดอย่างไรกระจายรายได้สู่ชุมชนก็ได้มีการประสานกับทาง ผู้ว่าราชการจังหวัดทางผส.เขต 16 ทางหลวงแล้วก็ทาง ท่านสสนะครับสสแทน ก็ได้มีการหารือกันแล้วก็มีการสร้างจุดเช็คอินณที่ตรงนี้ซึ่งเป็นรอยต่อเชื่อมระหว่าง2อำเภอคืออำเภอลานสกาและอำเภอร่อนพิบูลนะครับ ผมคิดว่าสิ่งดีๆเหล่านี้เนี่ย ควรจะต้องมีการส่งเสริมแต่สำหรับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเราก็บอกว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าดูถึงทุกพื้นที่ได้การที่จะมีการพัฒนาพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งก็ต้องอยู่ที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัด เป็นผู้นำเสนอนะครับแต่ถ้าโอเคในกรณีพื้นที่ตรงนี้เป็นเขตของทางหลวงถ้าทางหลวงอนุเคราะห์แล้วก็สนับสนุนในการทำเป็นจุดเช็คอินหรือว่าจุดพักผ่อนชมวิวได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีสุดตรงนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็อยากจะได้เห็น พื้นที่แบบนี้อีกหลายๆพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะครับแต่ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือเจ้าของพื้นที่ก็คือสสซึ่งเป็นผู้แทนราษฎรก็ต้อง ชี้นำแล้วก็ จี้ลงมาหรือชี้ลงมาว่าพื้นที่ตรงไหน ที่ทางกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาควรจะไปพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวซึ่งทางกระทรวงก็ต้องเรียนนะครับว่า ทางกระทรวงมีงบประมาณก็ไม่ได้ว่ามีมากนะครับแต่ทางกระทรวง มีความสามารถในการประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนให้คนไทยของเราในประเทศไทยเดินทางท่องเที่ยวในประเทศไทย และที่สำคัญถ้าเป็นสถานที่สวยๆอย่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะนำภาพ แพร่ภาพออกไปสู่ชาวโลกซึ่งตรงนั้นก็จะเป็นการที่จะดึง ชาวนักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศเดินทางมาเยือนพวกเราได้ แต่ประเด็นที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยเรามีมากมาย เราจะหยิบตรงไหนขึ้นมาทำการพัฒนาแล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยว แต่เราก็ไม่ใช่เฉพาะมีการท่องเที่ยวอย่างเดียวก็อยากจะฝากถึง ผู้ว่าราชการจังหวัดทุกๆจังหวัดนะครับว่าเมื่อมีสถานที่อย่างนี้แล้วก็ควรจะจัดที่ทางสำหรับการค้าขายของชาวบ้านในพื้นที่ด้วยซึ่งเป็นการเสริมศักยภาพในเรื่องของเศรษฐกิจเฉพาะภายในครัวเรือน ในหมู่บ้านในตำบลในอำเภอและสุดท้ายก็คือขึ้นสู่จังหวัดผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะทำอย่างไร คิดอย่างไรก็ได้ แต่ขอให้ ชุมชนฐานรากของประเทศไทยเราเนี้ยอยู่ดีกินดีเพิ่มขึ้น สิ่งนี้คือเป็นสิ่งที่ท่านนายกรัฐมนตรีได้ฝาก ตัวผมเองว่าทำยังไงก็ได้ให้กระจายรายได้สู่ชุมชน